ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้เราก็มีรถเข้าใหม่นะครับอีกหนึ่งรายการนะครับตัวนี้เปิดราคาเบาๆครับคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด อุปกรณ์สามชิ้นครับอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับรวมจัดส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ ยางเต็มๆครับสวยๆนะครับ ตัวนี้สภาพนี้นะครับล้างน้ำให้นะครับพร้อมส่งออกนะครับ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับรถจดทะเบียนปีห้าหนึ่งนะครับเล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับเครื่องนะครับไม่ไอนะครับตัวนี้นะครับ ขาดล้อหน้ามีหลวมนะครับมีหลวมบ้างนะครับเพราะเป็นรถมือสองนะครับตัวนี้ นะครับเพิ่งซื้อเข้านะครับ ดูฝั่งทางนี้นะครับ เฟรมบอดี้สวยนะครับ จุดตำหนิก็คือเบาะครับเดี๋ยวเบาะซื้อใหม่ได้ครับตัวละแปดร้อยบาทนะครับเบาะใหม่ก็แปดร้อยนะครับ ยางสวยทั้งสี่เส้นนะครับตัวนี้เป็นตัวหลังคาส้มนะครับ ผานสวยครับพร้อมคาดนะครับใบเต็มๆเลยนะครับเป็นผานหก นะครับเป็นผานหกพร้อมโรตารี่นะครับ ตัวนี้มาจัดโปรนะครับจัดโปรเบาๆนะครับ นะครับทะเบียนตค ห้าแปดสี่หกนะครับมหาสารคามนะครับรถยังไม่ได้ล้างนะครับตัวนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับวันนี้เข้าร้านนะครับหนึ่งคันนะครับขอบพระคุณนะครับลูกค้าที่ติดตามเป็นอย่างสูง